สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเสนอขายเครื่องบินรบของตนให้กับอินเดียมาเป็นเวลานาน ล่าสุดก็คือความพยายามที่จะเสนอขายเครื่องบิน F A สิบแปด E F Super Hornet ให้กับกองทัพเรืออินเดีย ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น สหรัฐอเมริกาพยายามเสนอขายเครื่องบิน F ยี่สิบเอ็ด ที่อ้างว่ามันคือเครื่องบินลูกผสมระหว่าง F สิบหก กับ F Thirty-five อีกทั้งยังจูงใจด้วยการถ่ายทอดเทคโนโลยีมากมาย ภายใต้แนวคิด For India from India หรือหากอินเดียตกลงซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ สหรัฐอเมริกาจะอนุญาตให้อินเดียผลิต F ยี่สิบเอ็ด ได้ในประเทศของพวกเขา แต่รู้หรือไม่ก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะเสนอ F ยี่สิบเอ็ด ให้กับอินเดีย สหรัฐอเมริกาเคยเสนอเครื่องบินรบรุ่นอื่นให้กับอินเดียมาก่อน มันก็คือเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นเพื่ออินเดียโดยเฉพาะ นั่นก็คือเครื่องบินที่มีชื่อว่า F สิบหก I N Super Viper ในอดีตอินเดียได้ตั้งโครงการ Indian Air Force Medium Multi-Role Combat Aircraft หรือ เอ็ม เอ็ม อาร์ ซี เอ เพื่อค้นหาเครื่องบินรบแบบใหม่ ซึ่งสหรัฐอเมริกามองเห็นโอกาสที่จะทำเงินมหาศาลจากโครงการนี้ เนื่องจากอินเดียต้องการเครื่องบินรบใหม่จำนวนมาก ในเวลานั้นล็อกฮีดมาตินบริษัทการบิน อวกาศ และเทคโนโลยีป้องกันประเทศสัญชาติอเมริกา จึงได้ส่งเครื่องบิน F สิบหก I N Super Viper เข้าสู่การแข่งขันในโครงการดังกล่าวของอินเดียโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของล็อกฮีดมาตินในขณะนั้นได้อธิบายกับอินเดียว่า F สิบหก I N คือวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของเครื่องบิน F สิบหก ในเวลานั้น หรือก็คือ F สิบหก I N มันคือเครื่องบิน F สิบหก ที่ทันสมัยที่สุดในช่วงเวลานั้น ความสามารถหลากหลาย เชื่อถือได้ ปลอดภัยและคุ้มค่า พัฒนาขึ้นภายใต้การหารือร่วมกันเป็นเวลานานระหว่างกองทัพอากาศอินเดียกับบริษัทล็อกฮีดมาติน เจ้าหน้าที่จากล็อกฮีดมาตินยังได้อธิบายว่าหากอินเดียเปลี่ยนมาใช้เครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์เดียว จะส่งผลดีต่อกองทัพอากาศอินเดียหลายด้าน เช่น ต้นทุนในการจัดหา และต้นทุนตลอดอายุการใช้งานต่ำกว่า ง่ายต่อการบำรุงรักษา และการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์เป็นต้น พร้อมกับการันตีว่า F สิบหก I N มีความสามารถเหนือกว่า F สิบหก ทุกรุ่นที่ประจำการอยู่ในประเทศปากีสถาน คู่ขัดแย้งคนสำคัญของอินเดีย ซึ่งความสามารถของ F สิบหก I N Super Viper ที่มีเหนือกว่า F สิบหก รุ่นอื่นๆในเวลานั้นก็คือ F สิบหก I N จะได้รับการติดตั้งเรดาร์ A N A P G แปดสิบ เป็นเรดาร์แบบ AESA มีชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรดขั้นสูง มีถังเชื้อเพลิงแบบ conformal หรือถังเชื้อเพลิงเพิ่มเติมที่ติดตั้งอยู่ด้านข้างลำตัวเครื่องบิน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ F หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามสอง เอ จาก General Electric ที่มีแรงขับมากถึง สามหมื่นสองพัน ปอนด์ ที่มาพร้อมกับระบบควบคุมเครื่องยนต์แบบดิจิตอล ห้องนักบินมีหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ สาม จอ มีระบบแสดงผลและเล็งเป้าผ่านหมวกนักบิน และจากเดิมที่ F สิบหก จะมีหน้าตัดเรดาร์ขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตร แต่ F สิบหก I N จะมีหน้าตัดเรดาร์ขนาดเล็กกว่า หนึ่ง ตารางเมตร ซึ่งสหรัฐอเมริกายังได้นำ F สิบหก F Block หก หกสิบ ของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปจัดแสดงในงาน Aero India ในปี สองพันเก้า เพื่อใช้เป็นเครื่องบินสาธิต เนื่องจาก F สิบหก ไอ เอ็น จะมีความคล้ายกับ F สิบหก Block หกสิบ ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างมาก แต่ก็อย่างที่ทุกท่านรู้ดี เครื่อง เอฟ สิบหก ไม่เคยได้ประจำการในอินเดีย แม้ว่าจะมีข้อเสนอที่เย้ายวนเพียงใด แต่ F สิบหก ไอ เอ็น จากสหรัฐอเมริกาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเครื่องบินดาโซลาฟาวจากฝรั่งเศส นั่นอาจจะหมายความว่าอินเดียไม่มีความสนใจเครื่องบินขับไล่หลากบทบาทเครื่องยนต์เดียวอีกต่อไป และอาจจะมีความสนใจหรือสบายใจที่จะสานสัมพันธ์หรือพึ่งพาชาติในยุโรปมากกว่าการสานสัมพันธ์หรือพึ่งพาสหรัฐอเมริกา ในวันข้างหน้าเครื่องบินรบที่มีต้นกำเนิดจากสหรัฐอเมริกาจะมีโอกาสได้ประจำการในอินเดียหรือไม่ เรายังคงต้องติดตามต่อไป